สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับใน episode ที่ 6 ของช่อง EdTalk นะครับ ใน episode ที่ 5 เนี่ย ผมได้ทำการแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์กอล์ฟไปนะครับ แต่ว่าด้วยเนื้อหา content ของมันเนี่ยอาจจะยาวไปสักนิดนึงประมาณสัก 40 นาทีนะครับ ใน episode ที่ 6 เนี่ย ผมก็เลยตั้งใจว่าจะมาทำเป็นคลิปเวอร์ชั่นสั้นๆนะครับ ให้มันไม่เกินสัก 6 นาที เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆมือใหม่เนี่ยได้ทำความเข้าใจและเรียนรู้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยถ้าเราไปมองไม้กอล์ฟที่อยู่ในถุงกอล์ฟทั้งหมดนะครับ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ เราจะเห็นที่มันมีความแตกต่างกันหลักๆเลยคืออยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือความยาวของไม้นะครับ และอย่างที่ 2 ก็คือองศาของหน้าไม้นะครับ ซึ่ง 2 อย่างเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ไม้กอล์ฟแต่ละชิ้นในถุงเราเนี่ยตีออกไปได้ในระยะที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างจากถุงกอล์ฟของผมนะครับ ไปดูกันเลยครับผม let's go
เราลองมาดูชุดเหล็กของผมนะ เราลองมาดูจากไม้แรกนะครับที่ยาวที่สุดก็คือหัวไม้หนึ่งหรือที่เรามักจะเรียกกันว่า driver นะครับ หัวไม้หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ยาวที่สุดนะครับ แล้วก็โดยรวมเนี่ยก็จะมีองศาหน้าไม้เนี่ยที่ต่ำนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยนักกอล์ฟสมัครเล่นจะนิยมใช้หัวไม้หนึ่งที่มีองศาหน้าไม้ประมาณ 9 องศา 9.5 องศา หรือ 10.5 องศานะครับ ของผมเนี่ยก็จะเป็น 10.5 องศา หัวไม้หนึ่งก็จะนิยมใช้ตีออกมาเป็นจากแท่น tee off นะครับ เป็นช็อตแรก เพราะว่าจะได้ระยะที่ไกลที่สุด ต่อมาก็จะเป็นแฟร์เวย์นะครับ แฟร์เวย์ก็จะมีหลายองศาหลายแบบให้เลือกอีกเหมือนกันนะครับ ที่นิยมมากๆก็จะเป็นแฟร์เวย์3แฟร์เวย์5หรือแฟร์เวย์7นะครับ ในกรณีของผมเนี่ยมันเป็นแฟร์เวย์5นะที่ 19 องศานะครับ มันไม่มีเขียนให้ดูตรงนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นไม้ไฮบริดนะครับ หรือว่าบางคนก็เรียก utility บางคนก็เรียกว่าไม้กระเทยนะ ไม้ไฮบริดเนี่ยจะถูกเอามาแทนที่เหล็กยาวนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเหล็กยาว เหล็ก 3 เหล็ก 4 อะไรกันเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันตียากนะครับ ไฮบริดเนี่ยจะตีง่ายกว่านะ ซึ่งไม้ไฮบริดก็จะมีหลายองศาหลายแบบให้เลือกอีกเหมือนกันนะครับ อย่างกรณีของผมเนี่ยก็จะเป็นไฮบริดเบอร์ 4 นะครับที่ 21 องศา เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะ ถ้าดูจากตระกูล wood เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า driver เนี่ย 10.5 นะครับ ยาวที่สุด 10.5 ยาวลงมาที่แฟร์เวย์องศาเพิ่มขึ้นเป็น 19 ยาวรองลงมาที่ไฮบริดองศาเพิ่มขึ้นเป็น 21 นะครับ ต่อมานะครับก็จะมาเป็นชุดเหล็กนะครับ ที่เรียกกันว่าชุดเหล็กเนี่ยเพราะว่า ปกติเขาขายเป็นชุดนะครับ เวลาเราซื้อเราจะซื้อมาเป็นชุด ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมมีเหล็ก 3 เหล็ก 4 อยู่ในชุดนะครับ เพราะฉะนั้นชุดมาตรฐานปัจจุบันเนี่ยสำหรับมือสมัครเล่นเนี่ยก็จะนิยมมาตั้งแต่เหล็ก 5 นะครับ เราก็จะเห็นไหมเหล็ก 5 เหล็ก 6 เหล็ก 7 เหล็ก 8 เหล็ก 9 หรือ pitching wedge นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันเป็น Honma นะครับ Tour Ver 737P เนี่ย Honma เขาจะไม่ค่อยเรียกเป็น pitching wedge เขาก็จะใส่เป็นเหล็กเบอร์ 10 ไปนะครับ เหล็กแต่ละเบอร์เนี่ยก็จะมีองศาหน้าไม้ที่แตกต่างกันนะครับ เช่นเหล็ก 5 ของผมเนี่ยองศาหน้าไม้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 24 องศานะครับ แล้วเหล็ก 10 หรือ pitching wedge เนี่ยองศาหน้าไม้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 43 นะ ก็จะไล่ตั้งแต่ 24 ไปจนถึง 43 องศาหน้าไม้จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม้จะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ตีระยะได้แตกต่างกันไป หลังจากเหล็กนะครับที่นิยมต้องมีนะครับก็คือ wedge นะครับ wedge เนี่ยเราจะใช้ในกรณีไว้เล่นกับลูกสั้นๆนะครับ ลูกข้างกรีน ลูกระเบิดทรายเป็นต้นนะครับ เวชก็จะมีหลายองศาหลายแบบให้เลือกอีกเหมือนกันนะครับ จะมีกี่ชิ้นก็แล้วแต่เรานะ ของยกตัวอย่างของผมเนี่ยผมจะมี 2 ชิ้น ชิ้นหนึ่งก็คือ 52 องศา อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น 56 องศานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Putter นะครับ Putter เนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ใช้มากที่สุดนะ เพราะว่าเราต้องพัตทุกหลุม ยกเว้นว่าหลุมนั้นเราตี hole in one หรือว่าเราชิปขึ้นมาแล้วลูกลงไปเลยไม่ต้องพัตนะครับ ก็ Putter เนี่ยมันมีองศานะ องศามันจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 นะครับ อย่างกรณีไม้ของผมเนี่ยก็จะเป็น 3.5 องศาครับผม พอผมนำไม้กอล์ฟมาเรียงให้ดูนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะว่ามันมีความยาวที่แตกต่างกัน ที่ยาวที่สุดก็จะเป็น driver มาเป็น fairway wood รองลงมาเป็นไฮบริดชุดเหล็ก wedge putter นะครับ ซึ่งความยาวที่แตกต่างกัน แล้วก็องศาหน้าไม้ที่แตกต่างกันในแต่ละไม้เนี่ยจะทำให้เราสามารถตีลูกเนี่ยไปยังระยะที่แตกต่างกันได้นะครับ ตามกฎกอล์ฟเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดว่าเราจะมีไม้กอล์ฟอะไรบ้างนะครับเขาแค่กำหนดว่าในถุงเนี่ยเรามีได้ไม่เกิน 14 ชิ้น แต่จะมีอะไรบ้างก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับนักผู้เล่นนะครับ นักกอล์ฟว่าอยากจะมีอะไรบ้างเพื่อที่จะ cover ระยะนะครับ ตั้งแต่แท่น tee off ไปจนถึงหลุมได้นะครับ ก็วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เจอกันใน episode ต่อไปของ EdTalk ครับ สวัสดีครับ เล่นกอล์ฟให้สนุกนะครับ